สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมกับ PE นะฮะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่เกมอ่ะเกม Posto ใช่ไหมไม่ใช่ Posto เกม Postknight อ่าประมาณนั้นนะครับ ก็จำชื่อไม่ได้นะอ่ะนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมอ่ะเกมมือถือนะครับ เป็นเกมที่แบบว่า เกมเกม RPG 2D นะครับเป็นเกมที่ฟรีบน Play Store นะครับแล้วก็แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะก็เกมนี้นะครับเป็นแบบว่าผ่านด่านไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ อ่า อันนี้นะครับคุณปู่คุณปู่คือคล้ายๆว่าเป็นเนื้อเรื่องไม่ใช่เนื้อเรื่องอ่าการอัปเกรด ชีอ่าการอัปเกรดเลือดนะฮะ อ่า ส่วนคุณลุงคนนี้นะครับ บ้านหลังคาสีเหลืองคนนี้เนี่ยก็จะเป็นการอ่าอะไรการอัปเกรดนะครับประมาณนั้นนี่นะครับ ตอนนี้ผมเล่นได้ประมาณเท่าไหร่ละตอนนี้ผมเล่นได้ประมาณเวลเจ็ดแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้นะครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะนะเป็นหลังต่อไปเลยนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นการอัปเกรดนะฮะร่างบ้านหลังนี้นะครับบ้านแม่มดนะฮะก็เป็นบ้านที่สำหรับใช้อัพยานะฮะยาตรงนี้นะครับ คุณต้องฆ่า monster ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ monster ตัวนั้นนะครับมันก็จะ drop item ต่างกันนะฮะก็บางตัวก็จะ drop เป็นอ่าเป็นใบไม้ตัวนี้นะเป็นรูปหัวใจตัวนี้นะแล้วกดตรงนี้ไปนะเพื่ออันเพื่อเพื่ออ่าเขาเรียกอะไรเพื่อสร้างยาขึ้นมานะฮะอ่ะหลังต่อไปเลยประมาณนี้หลังต่อไปเป็นหลังของอ่าอันเหลืองๆนี่นะฮะอันเหลืองๆนี่คืออะไรวะ <laughs> ผู้หญิงคนเหลืองๆอ่าส่วนบ้านหลังสีเหลืองนี้นะครับ ก็เป็นอ่าการการซื้ออาวุธซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่นะครับ แล้วแต่จะซื้อนะครับที่มี item นะฮะอ่ะไปเร็วกันเลยนะเดี๋ยวหนังสือนี้นะครับ ก็เป็นอ่าหนังสือเกี่ยวกับไม่ใช่หนังสือเป็นการดูตัวเรานะครับ ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ เราก็มีดาบนะฮะมีดาบหนึ่งแท่งนะฮะแล้วก็มีโล่หนึ่งอันนะฮะโล่แล้วก็มีเกราะเหล็กเกราะเหล็กอันนี้เป็นเป็นเป็นเวลสองนะฮะอันนี้ว่าเป็นหัวใจใช่ไหมไม่ใช่นะ มาอืมเราขายอะไรเนี่ยในช่องนี้ not item ไม่มี item อ่ามาส่วนอ่าตรงรูปเงินตรงนี้นะครับ ตรงรูปเงินเนี่ยก็คือภารกิจนะครับเนี่ยเขาอะไรเนี่ยก็คือภารกิจที่เราจะทำนะฮะประมาณนั้นเนี่ยเด้งเด้งไปไหนเด้งไปไหนออกมาก่อนออกมาก่อนภารกิจที่เราจะทำนะฮะส่วนกระเป๋านี้คือ item ที่เรามีนะฮะเห็นไหมเป้มีกระเป๋าเป้นี่นะฮะเป็น item ที่เรามีนะครับที่เราเก็บมาได้นะฮะแล้วก็นี่คือการซื้อ item ต่างๆนะฮะอ่ะ go เลยมาเราจะมาสู้เลยนะฮะเราจะสู้ให้ดูนะฮะอือฮึมามันก็จะมี skill ดาบนะครับ skill อ่าเกราะเหล็กอือแน่หมาป่าหมาปูอืม วัตมาสู่เวทมนต์เหรอใช้ยาเลือด ไม่ จะแพ้ไม่ได้นะ อืมชนะเฉย อืมเกาะครับ เกาะมาเกาะมาเกาะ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 นั่นแหละนะครับ skill ดาบ skill แทงอ่า skill แทงอ้าว สงสัยจะเป็นวอสนะฮะไอตัวนี้เนี่ยใช้เกาะ ใช้ดาบแทงดาบแทงไม่โดน อืมจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ผมเลิกก่อนอืมอืมจะเริ่มละเริ่มละ ก็ แทงครับผม แทงมัน เกมนี้มันก็จะเป็นแบบฟันอัตโนมัตินะครับคล้ายๆอ่ะเกมชาร์จ skill ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้น เฮ้ยทำไมแทงไม่โดน อืม ป้องกันนั่นแหละ แทงนั่นแหละฟันมัน มันก็จะบอกว่านู่นนี่นั่นนะฮะ ไปเดินไปสิเดินไปสิพ่อหนุ่มไปไอ้หนู อ่าผ่านจนได้เออ ทำไมแต่ดาบมัน มันมีอ่าแล้วก็เปิดกล่องแล้วก็ได้วูดอะไรเนี่ย อ่านี่นะหนังสัตว์นะฮะหนังหมาป่าก็ใบ ไม้หนึ่งก้อน เพชรหนึ่งอันนะฮะนี่ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดนะอ่าเวลแปดแล้วเรากดตรงรูปบวกนะครับเพื่อ อัพ เพื่ออัพ skill ใช่ไหมไม่ใช่ประมาณนะอัพตัวแดงปึ๊บ สามเลยสามอัพตัวไหนดี อัพตัวสีส้มแล้วกันอ่ะ ไป อืม แล้วโหลดไปครับผม นะฮะ อ่าแล้วตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้วเราขอไปอัพ อัพยาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะซื้อยา อัพ <laughs> ขอซื้อยา นี่ นี่ซื้อยา เอ่ออัพอัพ skill นะกดอัพตัวนี้กดตัวนี้ไปนะครับตรงรูป อ่าครกเนี่ยกดครกครกเข้าไปนะฮะเพื่อมันจะได้อันนี้ยานะฮะ drop ยาไม่ใช่ drop ยาเพิ่มนั่นแหละประมาณนั้นกดปุ๊บเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมความรู้ เพิ่มไป เพิ่มให้หมดนะฮะ อ่าประมาณนั้นนะครับ อืม นี้อันนี้ นี้เป็นทางไปนู่นนี่นั่นนะครับเป็นเป็นด่านพิเศษนะประมาณนั้นนะฮะตรงรูปไม้ตรงนี้นะฮะอ่าตอนนี้ผมก็ได้เล่นแต่ว่าเล่น อะไรอะไร ฆ่าศัตรูไปเรื่อยแล้วก็อ่าจับเวลานะครับว่าจะอยู่นานหรือไม่นานนะฮะ เป็นด่านที่ ยากมาก ลูกหมาสามตัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยทะลึ่งละ ก็อืม ฟันมัน เกมนี้ก็ฟันอัตโนมัตินะฮะอืม อืมไอพ่อหมาไอพ่อหมา ไอหมาป่าตัวใหญ่ จะไฟเหรอ อืม นี่ เจอคนขายของแล้วก็ ไปซื้อครับแล้วกด แล้วก็กดโกไปนะฮะอ่ะ ลูกหมาใช้เกาะ นั่นแหละนะฮะอืมอืม <laughs> ใส่ไม่ดีจริงๆเลย ฟัน ก็ อืม ลูกหมา ลูกหมา อืม <laughs> เริ่มงานแล้วเริ่มงานแล้วเอ้ย เพิ่มเลือดก่อน หิว เอ้ย ดาบแน่ เอ้ย อืม ไม่ ไม่เอา เออ กลับตายละกลับตายละกลับแพ้ละอุ้ย หมาป่าทำไมเก่งงี้เกาะ เกาะ เกาะ นั่นแหละ เย้ผ่านจนได้โอ้ เวลเก้าทำไมทำไมมันไม่เวลเก้าวะ อีกแค่นี้เดียวเอง อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ่าฆ่าหมาป่าให้ครบสามสิบตัวหรือเปล่าอ่า ตอนนี้ไอเทมที่เรามีคือ เดี๋ยวขอไปไม่ขอไปละไปโกเลยเล่นต่อไปเลย นะ <coughs> มาบุกตะลุยต่อ ดาบอืมเกาะ อ่า ดาบ เพิ่มเลือด เกาะเอ้ยดาบดาบ อืม เกาะ แน่มีพ่อมดทะลึ่งละทะลึ่งละอืม เพิ่มเลือด ฟันมันนั่นแหละ ทะลึ่งละทะลึ่งละ มาเจอพ่อค้าขายยา <laughs> ขายยา มาเราจะไม่สน อ่าจะผ่านแล้วเปิดกล่องได้มาไม้หนึ่งแท่งแล้วก็ได้อะไรเนี่ย อืมเพชร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ไป อ่าสงสัยจะเป็นอ่าหอกนะครับหอกหอกของอัศวินอัศวินอยากอัศวิน มาบวกอ่าอัพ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 สี่แล้วก็นี่แล้วก็ทุบไป เนี่ย ครบแล้วก็เปิดกล่องเลยนะครับทำภารกิจฆ่าหมาป่าตัวใหญ่ครบสามสิบตัวมีหนังสัตว์หนึ่งตัวหนังหมาป่านะฮะ แล้วก็มีไม้แล้วก็มีเพชร ทำไมมันเพชรได้น้อยจังเลยวะ <laughs> อ่าฮะมาแล้ว ขออัพนึงนะฮะไปอัพก่อน อัพปึ๊บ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 ไป อ่าอันนี้เป็นหอกใช้เราจะใช้อันนี้ใช้หอกแล้วกันนะฮะ อัพหอกเลย จากหอกเล็กกลายเป็นหอกใหญ่หอกสองดาวนะฮะนี่ใหญ่กว่าเดิม เพิ่มเติมคือมันใหญ่ <laughs> เอ่อเกาะ อุปกรณ์ครบแล้วนะครับแต่ว่าเงินเรายังไม่พอนะฮะนี่นะครับคือชุดเกราะของมันนะฮะอ่าฮะประมาณนั้น เอาละนะก็เกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับเป็นเกมแบบว่า อ่าเขาเรียกอะไรต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับอัพของแล้วก็ไปต่อสู้เรื่อยๆนะครับอ่าประมาณนั้นนะฮะก็นะครับคลิปนี้นะครับเอ้ยคลิปก็นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออัพยาแป๊บนึงเอ้ยเอาไปก่อนครับสวัสดีครับ